แต่หนูว่าหนูอะจี๊ดหนูอะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยไม่ได้เป็นมานานแล้วทุกคนหนูไม่ได้เป็นบ่อยหนูว่าหนูไม่ได้เป็นบ่อย มันมีอยู่ช่วงไม่มีอยู่วันหนึ่งเหมือนกันน่าจะนอนดึกแล้วแบบมันตื่นเช้า แล้วก็จี๊ดอย่างเงี้ยจี๊ดเลยจี๊ดแบบจี๊ดเลยอย่างเงี้ยใช่มือ พัดทั้งพัดลมหนึ่งแล้วก็ไมค์หนึ่งเพราะเหมือนตอนนั้นอะไม่รู้ว่าน้ำเข้าหรือเปล่าเพราะมันน่าจะน้ำเข้าแหละเพราะมันมีอยู่ครั้งนึงจำได้ว่าตอนอัด greeting อยู่แรกๆไม่ยังไม่เป็นไรมันจะมีช่วงไหนไม่รู้ว่าที่จี๊ดหัวเลยจี๊ดหัวเลย <laughs> จี๊ดหัวเลย ก็คือแบบว่า ต้องอัดเสียงส่งครูแล้วมันมีเสียง จึกตักด้วย ใช่ แต่หนูว่าหนูอะจี๊ดหนูอะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยไม่ได้เป็นมานานแล้วทุกคนหนูไม่ได้เป็นบ่อยหนูว่าหนูไม่ได้เป็นบ่อย มันมีอยู่ช่วงไม่มีอยู่วันหนึ่งเหมือนกันน่าจะนอนดึกแล้วแบบมันตื่นเช้า แล้วก็จี๊ดอย่างเงี้ยจี๊ดเลยจี๊ดแบบจี๊ดเลยอย่างเงี้ยใช่มือแล้วก็หายไปนานประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแล้วอยู่ดีก็วันเนี้ย เนี่ยเพิ่งเป็นเลยไม่ได้มีสาเหตุอะไรทั้งสิ้น จี๊ดมา 3-4 รอบทุกคนไม่รู้อยู่ดีๆมันก็เป็นนะทุกคนมันจี๊ดแบบจี๊ดน่าจะเป็นไมเกรนแล้วแหละหนูว่า <sighs> ใช่แล้วค่ะ ไปหาคุณหมอด้วยนะที่ปวดหัว ได้ค่ะแต่หนูขอลองกินยาก่อนได้ไหมถ้ามันไม่ดีขึ้นเดี๋ยวจะ ไป หาหมอนะคะ ใช่แล้ว ก็คือครูอยากให้เต้นให้สุดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยใช่ใช่ ใช่แล้วค่ะหมอว่ายังไงได้ค่ะถ้าเกิดว่ามัน เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาบอกทุกคนนะคะนึกว่าอาจจะแค่เป็นไมเกรนแหละค่ะว่า แย่ ทุกคนนี่ก็ใกล้จะไม่รู้ว่าทุกคนกินมื้อเย็นกันประมาณกี่โมงแต่ว่าอย่าลืมไปหาข้าวกินด้วยนะคะ โอ้ โอ้ <laughs> อีกแล้วเธออยู่มาจีนะตอนนี้นี่ไม่จ้า เราจะมา photo time ก่อนเลย เย้
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด